X Series โฉมใหม่ป้ายแดง หน้าตัวเดียวกับหน้าปัจจุบันเลย ปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ พี่น้องครับผม มีมาที่นี่เรียบร้อยนะครับ ผู้ใดหารถรอรอ X Series นะครับ เสี่ยยะอ่านคอมเมนต์อยู่นะครับ มีลูกค้าคนหนึ่งทักเข้ามาถามว่ามี X Series หน้าปี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หรือยังครับ มีมาเรียบร้อยแล้วครับ สี่ ประตูด้วยนะครับโคตรหล่อนะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันพี่น้องครับ มาพร้อมกับแม็กเวลข้อเบรก Brembo นะครับ รถโคตรสวยเลยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้มีตำหนินะครับผม บอกไว้ก่อนเลยนะครับ พูดเราไม่ได้กลัวเสียราคา เราพูดเพราะว่าความสบายใจนะครับผม บางคนอาจจะไม่รู้ บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับ มองด้วยตาผิวเผินอันนั้นอ่ะอ่ามันก็แบบว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่วิชาชีพของเราอ่ะ เราพูดเลยดีกว่านะครับผม รถมันมีตำหนิมานะครับ เบาะถอดอยู่ด้านหลังนะครับ จะเอาไปซักล้างดูดฝุ่นนะครับผมค่อยเอามาใส่ให้ พื้นเดิมพรมเดิมภายในนี่เดิมหมดนะครับผม รถนะครับผมมีการตำข้างฝั่งนี้มานะครับจักถลายจังใดมาบุนะครับ พี่น้องครับอ่าเพิ่นก็เลยเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องเรือนี่แหละเพิ่นก็เลยเอามาขายนะครับผมแต่ว่ามิดอาร์ตเดิมโครงสร้างตรงนี้เดิมนะครับ จะไถมาตั้งแต่โซนกระบะตรงนี้ไปนะครับผมมีรอยฝั่งนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูล้อเวลชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน แก๊ปหลังอากานะคาร์บอนนะครับผมนี่มาดูดูดูกล้องถอยดากเดิมดากปิดแผ่นปิดดากนะครับ รถคันนี้มาจากสุรินทร์นะครับสุรินทร์ลำเปยนะนี่เห็นบออาร์ตมันหายนะครับ สังเกตดีๆอาร์ตมันจะหายนะอาร์ตตรงนี้มันหายไปสีมันใหม่ดูดิสีมันใหม่นะครับผมแล้วดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เห็นไหม เห็นไหมอาร์ต อาร์ตอยู่นะครับ สีเดิม สีมันจะสักๆนะครับ อันนี้นะครับฝั่งนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนี่ลื่นปื๊ดเลยอาร์ตไม่มีนะครับผมจุดสังเกตง่ายๆนะครับ อ่าทีนี้ตอนที่แรกเขาก็ไม่พูดหรอกเขาก็อยากได้ราคาเนาะอันนี้เขาก็บว่ากันคนเฮามันก็รถสวยรถสวยครับอ้ายรถสวยรถผมรถสวยรถสวยราคาดีราคาดีอ้ายเพิ่มให้แน่เขาก็สิบอกจังสันเนาะแต่เฮาก็มาเบิ่งเฮาก็ถามตามตรงแหละเออแต่เฮาก็ซวยเขาไปได้เพราะว่าเขาเดือดร้อนเรื่องเงินมานะครับ ว่าแต่บอกกันเว้ามาโลดนะครับรถสวยอ้ายให้ราคาดี แต่ว่าถ้ารถเซียวรถต่ำมาอ้ายก็สิขอต่อแน่นะครับผมเบิ่งเลย ไม่แค่สามหมื่นโลมั้งถ้าจำบ่ผิดกุญแจรีโมทอ่า เดี๋ยวกูได้เอาการน้ำฝนปัดเลน สามหมื่นสี่พันโล มีดีฟรีมีวัดบูทหน้าจงหน้าจอใหม่ๆโคตรงามเลยนะครับผม รถถ้าบ่ติมองนั่นนะก็บ่มีปัญหาอย่างครับ ทุกอย่างสวยเดิมโรงงานนะครับผมยกแค่ว่าอ่าประตูไอ้ฟังฟังขวาฟังซ้ายนะครับเห็นบ่รถเดิมหัวนงหัวน็อตระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส ร่องแก้มซ้ายขวาเดิมหมดพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมจัดไป X Series สี่ ประตู ตัวใหม่ป้ายแดงปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับค่างวดหมื่นเดียวนะครับสีซื้อสีขายสีเทิร์นสีแลกสีเปลี่ยน นึกพ้อหน้าเสี่ยยะไว้รับจบครบวงจรนะครับ เป็นกำลังใจเสี่ยยะและก็ทีมงาน พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้อง เอฟ ซี แจ๋ว